สวัสดีครับทุกคนผม pleam gamming ครับผมเล่นเกมเอาตัวรอดบนเกาะกันนะเหมือนเกมของพี่กระชาเลย เดี๋ยวเราเลือกเพศก่อนนะ แต่ถ้าทุกคนได้ยินเสียงรบกวนผมขอโทษนะหรือเสียง ผมหรือเสียงพูดของผมเนี่ยเบาเกินไปนะเพราะตอนกลางคืนปลุกผมนอนอยู่ เอาเป็นผู้ชายดีกว่า โอ้เย่ณเครื่องบินที่กำลัง มุ่งหน้าไปฮาวายไม่รู้เลย นี่คือชายคนหนึ่งที่คิดว่าอยากจะไปพักผ่อนที่ฮาวาย แต่เขากลายเป็นเครื่องบินกำลังตก ว้า ขอให้ความให้ของจาน และเขาก็ได้มาอยู่ที่เกาะหนึ่งหนึ่ง เขายังไม่ตาย แต่เขาต้องแลกมาด้วยความบาดเจ็บ สาหัส แต่เขาก็ยังต้องสู้ต่อไป นี่ผมพากย์อะไรของผมเนี่ย อาจจะไม่มีโฆษณาผมปิดเน็ตนะครับ อะไรเนี่ย โอ้เป็น SOS เหรอ เออ ดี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 เฮ้ยโอเค เอาปิดแล้วปิดแล้วปุ๊บเอาไป เขียวตัวมัน ปุ้ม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  โปโปโป SOS นี่เราก็ต้องดำรงชีวิตกันก่อนและไปความไม่ต้องไหน กดกดกด โอ้ยแป๊บเดียวต้นไม้อ่ะ อาจจะไม่มีโฆษณาถ้ามีโฆษณาผมก็จะกดข้ามเลย นี่อะไรเซิงเบิร์น เซิงจังมันอย่างเดียวว้า เออ แล้วมึงเอาภาพพวกนี้มาจากไหนอ่ะ โอ้ my god ว่านอนดีกว่า วันที่หนึ่งบานไปไม่ดูโฆษณาหรอกปิดเน็ตเว้ย ถ้าเจอโฆษณาผมในตอนนั้นจะบ้าตายนะ อะไรนี่ตอนยังโฆษณาอ๋อ เนี่ยปลาจะไม่ดูโฆษณา หิวปลาละได้ ไงต้องไปหากินมา อะไรเนี่ยเฮ้ย ลองกิ่งไม้ เอาให้มันคมเลยเอาให้มันคม โอเค เอาตัวนี้ตัวนี้ ปัง ว้า ปักกลางตัวมันเลย เออ หน่อยทำไฟรันทดจริง ฉันหิวตัดอู้ ต้องตัดอะไรอันสีนี้ ตัดได้สีเขียว นี่เราเหรอ โอ้เรา ในชีวิตจริงนี่เราคุณนาน มันจุดไฟแล้วเดี๋ยว ว่าเผาไฟมันนี่อะไรเนี่ยอ๋อ ปิ๊กไม่แย่งปากหมุนนี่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  นี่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  พอแล้ว น้ำปลาเหมือนเดิมเลย กิน น่าจะกินเร็วไหม นี่มันอะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาให้นะครับมาดาว เอาไป 1,000 ดาวดิ เอาไว้ทำอีกเลย ต่อไป เฮ้ย ด่านที่ อุ๊ย มีด เอาดีไหม เอาดีกว่า เดี๋ยวผมก็หยุดก่อน ผมต้องดูโฆษณา ผมไม่อยากทุกคนเจอโฆษณานะ ผมไม่เอานะครับ ไม่ควร ไม่รอโฆษณาโคตรนานเลย แต่ผมไม่ได้นะ เพราะมันคือเนื้อหาผมจะเปิดเน็ตแล้วเมื่อกี้นะเน็ตเต็มเลย ก็ต้องรอนานมาก ผมก็เลยไม่เอาแม่งเลย อะไรหอหาเฮ้ย จอสลัด ว้าวัดไอ้มีนะอะไรเนี่ย อาจจะยอมไหม ไม่ มาดิโอ้ได้แค่โจรสลัดธรรมดาว่ะ ไม่ใช่โจรสลัดทอง บัมบัมตัวหาง จะบอกแล้ว เนื้อเหลือเกิน นี่จี้ไข่เลย เฮ้ยอะไรเนี่ยตอนต่อไป เดี๋ยวอีกด่านหนึ่งเราจะเจอกับผู้หญิงสวย อะไรอะแต่เนี้ยเอ้ยโนโฆษณาไม่โนโฆษณาอะไรเนี่ย ไม่ เอาฟูผักนะ นี่อะไรอะอ๋อเตรียมผัก โอ้ยหยิบยากแบบนี้เลย แล้วก็จะจอกผักเกยมันจะคอยวาง นี่อะไรอยากกินอะไรเนี่ยอ๋อ มาเลยถอนถอนถอน แต่ถ้าผมไม่อยากคลิปอะผมก็ชอบถูไปถูมาอย่างเงี้ย เอ้าเฮ้ยเอ้ายังทำไม่เสร็จเลย อะไรอ๋อปุ๋ยเหรอเอ้าเดี๋ยวกูหา เยอะ เยอะเยอะเยอะ จอฟฟี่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 ฟฟฟเอาเยอะๆไปเลย น้ำ กากมะพร้าว มีเนื้อมะพร้าวอยู่นะอุ้ยโคตรโต โตเลยเนาะสวยนะดอกสวย อะไรเนี่ยนี่อะไรอะ เขาให้เราทำอะไรอะ ที่เขาให้เราทำอะไรอ๋อเด็ดเหรอ ผมไม่รู้ว่าเขาให้เราทำอะไรนะมันการเด็ด เออลูกอะไรเชอรี่แมวจะเอาเป็นลูกผ้า เฮ้ยต่อไปอยู่กับผู้หญิงเหรอสวยนี่ อาจจะมีต่ออีพีสองเอ้ยมีความสามารถด้วยมีแอมเว้ย อะไรเนี่ยจะมีผู้หญิงเดินมาเหรอ เฮ้ยดูกันดีกว่า เฮ้ย ขายอะเฮ้ยไงผู้หญิงมันเตะอยู่ ฉันจะช่วยฉันจะช่วยเธอเอง เฮ้ยปั๊มหัวใจเหรอ กด กด ปัง ปัง หนูน่า ดึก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 ฮะ คุณฟื้นละคุณฟื้นแล้ว จริงแหละ เจ๊ ผ่อนฟื้นแล้ว ต่อไปเราดูปุย เออกับ เดี๋ยวครับผู้หญิง คุณจะทำอะไรดีคะ ผมอยากปลูกผัก มีเสียงผมตุ๊ดมากเลยผม ปลูกผักปลูกแปลงผัก ทำชุดเหรอ เราผิดว่ะ อันนี้ชมชุดผู้หญิงเหรอ เฮ้ย แค่นี้เหรอ แค่นี้อะไรเนี่ย เรียกอะไรกล้วยดีกว่า นี่อะไรอ่ะ เออ สวยไหมไม่สวยเลยค่ะ เอาที่มาแล้วกู ไอ้มาปลิวดอก บิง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 เฮ้ยตอนแบบเจอกับคิงคองเฮ้ยอะไรกล้วยเหรอ ไม่ซื้อนี่ เฮ้ยฉันอยากกินกล้วยจังเลย จะอยากกดอะไรกล้วยจะมันมีปลาปลากล้วย นี่แม่งเตะแปลกเลย น้องว่ะ เฮ้ยอะไรนะ โอ้ยมาก็เอาคนล่ะ แกจะเอาของฉันไปหน่อย แกมานี่คอมโบกด ชกกระโดด เตะกระโดดกระโดดตบกระโดดเตะ เตะกระโดดตบมาก เดี๋ยวลงหนึ่งต่อกันเลยนะเมื่อกี้ย่าผมเรียกเอาลงก็อันนี้โอ้ย74ว่ะเอาไปเดี๋ยวก็แตกแล้ว เฮ้ยเข้าไปกันเลยแย่เราชนะจะมีใครที่เก่งที่สุดในโลก มี600ไม้นะ ไว้น่าจะลูกนี้ ก็สายตาแดงในเกมมันครับนี่มันจะดุนะ เฮ้ยยังตกใจอะไรวะ นี่ก็ตายแล้ว โอ้ยฉันหิวโอ้ยยุงกัดไม่ตีแม่งเลย ปัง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  ตียุง เกมมิ่งนักตบยุง นักตบว้าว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  ตอนคืนต้องเยอะไม่ใช่เหรอวะนี่อะไร ที่ดักยุงเหรอ หรือที่ อะไรคือที่ดักยุงเมื่อกี้ ที่ดักกระต่ายเหรอ โอ้โหเรียกที่ดักเฮ้ย โอ้ยทุกคนเอาไว้เอาไว้ ที่เขาว่าจะเข้ามาแล้วมันฉลาด มึงคิดว่ามึงฉลาดนะ โอ้โหหางกุด เออฉันอยากกินเนื้อกันแล้วดูกระต่ายฉันจะลอกหนังมันออก เดี๋ยว ยังไงก็ไปที่โต๊ด นี่แน่ใจว่ากระต่ายหรือน้องไก่ เจ้าบีเรียมเบร บีเรียมเบรว้าวนำนำนำแล้วยังเหลือให้ผู้หญิงเลยเหรอ จะไม่หิวเลยค่ะ เกิดปื้นแล้วเสียงผู้หญิง มี700ไหม อะไรเนี่ยเดี๋ยวต่อโอ้โหโฆษณา ไม่ใช่โฆษณาอุ้ยนก ทำไมอะไรอะ หิวไข่เหรอ กินเนื้อไปเมื่อกี้นะ ทั้งตัว ปั๊ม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  อะตัวเรื่องนู้ จังจังตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อ มันคิดจะไม่สนใจบ้างเลย จัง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 ไปแล้ว โอ้ยแก โอ้ยหลบแล้วหลบหลบหลบ โอ้ my god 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 เยอะเยอะเยอะ อ้าวแค่ไข่ฟองเดียว พวกแกเข้ามาฝูงเลย มีค่าไข่ฟองเดียวมีค่าบ้าง สำหรับนก เป็นสำหรับคนเอาไปทอดกินดีกว่า เอาลีหนาวหนาวหนาว หนาวทำแค่ นมผ้านะสิ อะไรอะ ทำกองไฟเหรอ ปังว้า พอไปที่ทาง TikTok ดู นี่ มาปัง ปัง ปัง หมุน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 แล้วก็ดูดูนะครับ หมุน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  หมุน simulator เอาไว้มาไว้ เฮ้ยอ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีโตครับมาสนุกนะครับ โอเค แล้วก็ไปเอ้ยต่ออีกนั่นจึงเมกะโลดอน ทำไมนายอยู่ไปแล้วเหรอ มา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  กินไม่คมคมไปเลย เอาแบบคมมาเอาแบบคมมา เอาแบบคมเออนี่แหละ อยู่ไหน พาไปโดน พาไปโดนโอ้โดนโดนโดน อะไรตกกุชลาบัว ว่าว่าตื้อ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  แต่ที่แต่49แกเฮ้ยมันจะกัด ในว้า นี่3 52สัตว์ นี่กระโดดตบ นี่ฉันเรากระโดด โอ้ได้มีผมมาดิ โอ้อาฉันหนีก็หาโอ้โหโห ชนะเฉย ไม่1,000 ไม้ ตัวไปต้องจะไม่กระโดดเหรอ อะไรเนี่ยฮะ ทำไมนายลูกมันอาจจะตายเลย ฉันว่าไม่ตายนะอันนี้กินอะไรอ่ะ ฉันอะไร กินตามเขาเหรอ ผมไม่รู้ว่าจะเขียนว่าอะไรนะ อะไรอะ เรือผี อะไรอะอ๋อ ผมไม่เลิกดูโฆษณาเลยนี่ตื้อตื้อจอก อะไรกัปตันผีเหรอกัปตันผีเหรอกัปตันผีอะ ตื้อตื้อไว้มูเซนมูดิกรานี่คือแบรนด์นูตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อไว้มูเซนโปดิกรากับแบรนด์นูไอ้หมอยช่วยเราไว้จะจื้อเพลงไฮไลท์ โอ้ทำให้เพลงเขาเสียหมด เดี๋ยวเล่นสักเดี๋ยว ทำอันนี้ก่อนแล้วผมก็จะ จบคลิปเลยดีกว่านะ ทำเสื้ออีกแล้วเหรอ อะไรอ่ะโอ้ทำเสื้อนี้ จูหน้าอก ไม่เอาตัดแบบไม่ดีๆว้า ปิดปิดปิด จะเอาใหม่ไหมเนี่ยเอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่ไม่ดีไม่ดี มาดิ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 เออแปะรอบตัวเออแปะรอบตัวแปะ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  นี่ โอ้สเต็ปแกน โอ้ ตัดทั้งเสื้อเลย อันนี้เล่นอีกด่านหนึ่งพอนะ เราค่อยต่อ EP 2นะนี่ด่านนี้ด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ค่อยเล่น EP 2ต่อเลย นี่เล่นวิ่งเลย ไปว้าว งัวชิบเป่งเลยงั้นจะมีหมีมากินแน่เลย เช็คว่าไม่รู้ว่ามีหมีมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บไหมนั่นน่ะ ไม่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 จะมาต่อยกู กูน่ะกูมันต่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกดิวะ ปั๊ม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 ว้าวว้าว นี่นี่ไม่กลัวละไม่กลัวละ ไม่ได้ไม่ได้วะ เราดูแล้วปัง ตื้อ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  เนี่ย เออคน ปังห้อยนะ มาสิ โอเคนะมันวิ่งไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมคอมเมนต์ด้วย กดติดตามด้วย